สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมก่อน สวัสดีค่ะ วันนี้myfirend ได้อะไรมาคะ
ไหนยายนี่มา
ได้นี่มาคืออะไรคะ วันนี้มีสีนะคะ แล้วก็มี เขาเรียกอะไรอะพ่อ ปูนปลาสเตอร์เหรอ
ครับ ปูนปั้น
ปูนปั้นนะคะ วันนี้เราจะมาระบายสีกันใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ วันนี้หนูจะเลอะหรือเปล่า หนูจะทำเลอะหรือเปล่าคะ
ดักเจอ
โอ้ทำเลอะเลยเหรอ ถ้าทำเลอะต้องเอาผ้าอ้อมมา เรามาแกะกันเลยนะ เปเป็นจะเอารูปไหนเนี่ย เปเป็นจะเอาอะไร
เอาดูนี่
ไม่ เดี๋ยวเรา
ได้ได้ได้นี่
อ๋อ โอเคโอเค
ได้
โอเค แกะนี่ แกะนี่ อ่ะ แกะนี่ก่อนนะ มา เดี๋ยวแม่แกะให้นะคะ โอเค โอ้ย ไม่ พ่อแกะให้หน่อย ไม่มีตัวช่วยนะคะ อุ้ย ยุงเยอะเลยเนี่ย หลังบ้านเรามียุงด้วยเหรอเป๊ะข้างหลังก็จะเป็นสวนผักที่เราปลูกไว้นะคะ เมื่อวาน ที่เราปลูกเมื่อวานใช่ไหม หมูมาขย้ำของแม่แล้วเนี่ย นี่ แกะได้แล้ว เอ้ย เดี๋ยว แป๊บนึง แป๊บนึงค่ะ เราเอาถาดสีออกมาก่อนนะคะ หน้าช้างแม่ต้องเป็นสีนี้ เป็นระบายให้สวยๆเลยนะคะ เอามันเลอะเหรอ ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเราก็ล้างเอา นี่แม่จ๋าจะค่อยๆระบาย ระบาย ระบาย ระบายไปนะคะ หนูระวังยุงนะ โอเค โอ้โห เบอร์เกอร์ไม่เป็น เบอร์เกอร์สีอะไรอ่ะ เบอร์เกอร์สีชมพูเหรอ
เอา
อือฮะ
ใจไว้
เอาปูใส่ด้วยเหรอ ช้างแม่ก็ไม่รู้สีอะไร สีพูเหรอ ไหนว้าว เบอร์เกอร์ ทำเสร็จแล้วเอาไปขายนะ ทีนี้นะ ไปขายให้ยายๆนะ ยายกินเบอร์เกอร์หนูหรือเปล่า โอ้โห ใครทำเนี่ย
เบ
เป็นเหรอ เป็นเหรอ โอ้โห
ที่นี่ไว้
ไหนคะ สีนี้ด้วยเหรอ โอเค โอเค สีพูใส่ด้วย สีชมพูใส่ด้วย เบอร์เกอร์ หมูต้องเป็นสีชมพูใช่ไหมคะ พี่เปสนุกไหมคะ สนุกมากเลยค่ะ ตอนกลางวันตื่นประมาณบ่าย 3นะคะ ขณะนี้ก็ประมาณ เกือบ4 โมงเย็นแล้ว เล่นสักหน่อยแล้วก็เดี๋ยวพาไปกินข้าวเย็นเบเบวันนี้จะกินข้าวเย็นกับอะไรคะ กินข้าวกับอะไรคะ ดูช้าง
ทำไมมันเป็นอย่างนั้นล่ะ
ผลงานใครเนี่ย ผลงานช้างน้อยนี่ผลงานใคร ใครทำ เออ
อยู่นี่ไง
พอใจอะ อีกอันนึงอยู่ไหนไม่รู้เขาไม่เอาเขาเพี้ยง สวยไหมคะ สวยไหมคะ สวย กิจกรรมยามว่างนะคะ เบอร์เกอร์ โอ้โห เบอร์เกอร์ทำไมมีหลายสีจังเลยอะเบอร์เกอร์อะ ช่วยช่วย ช่วยกัน ช่วยกัน เป็นดูมือแม่จ๋าสิ
ดูตัวมือตา
ดูมือแม่จ๋าสิมือแม่จ๋าเลอะมือหนูเลอะหรือเปล่า มือหนูเลอะไหมคะ
ไม่ มือ
เออไม่เลอะเหรอคะ ยุงมันมาแอบกิน ยุงมันมาแอบกินหนูเนี่ย
อ่ะอ่ะอ่ะ
โอ้โห ลูกสวยเลอะละ อย่าไปจับสิคะ เดี๋ยวค่อยไปซักไม่เป็นไร
อ่ะอ่ะ
โอเค โอเค
อ่ะอ่ะอ่ะ
โอเคโอเคค่ะ อุ้ย พี่หมีสีอะไรอ่ะ พี่หมีสีอะไรอะคะ
อ่ะอ่ะ
โอเค โอเค เดี๋ยวค่อยไปล้างแม่ก็เลอะเห็นไหมคะ แม่จ๋าก็เลอะเหมือนกันว่า ท่านผู้ชมดูว่าผลงาน อันไหนของเป๊เป็นทำเป๊เป็นชี้นะ มีเบอร์เกอร์
มีเบอร์เกอร์
ใช่ค่ะ แล้วก็มีช้าง
มีกา
เป๊เป็นทำอันไหนคะ
เอากัน
เอาช้างเหรออ้าว แล้วทำไมเมื่อกี้บอกว่าไปเป็นบอกว่าไปเป็นจะเอาเบอร์เกอร์ไงคะ สรุปแล้วเอาช้างเหรอคะ ดูผลงานสิ
เอาเบอร์เกอร์
อ๋อเอาเบอร์เกอร์เหรอ
เบอร์เกอร์เม้นมานะครับเบอร์เกอร์กด1ช้างกด2หมีกด3นะครับ มา ประกวดกันว่าใครจะได้เยอะกว่ากัน
สรุปก็คือผลงานไม่เป็นหมดเลยใช่ไหมทั้ง3อันใช่ไหมใช่ไหมคะ
เบอร์เกอร์
เอาเบอร์เกอร์ <laughs> โอเคสวัสดีค่ะท่านผู้ชมก่อนบ๊ายบายฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะวันหลังไปเป็นจะมีกิจกรรมอะไรมาให้ดูอีกนะ
จ้าบ๊ายบายด้วยบ๊ายบายด้วยบ๊ายบา ย
วันนี้ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย